Clear River
ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะที่จะทำ ต้มน้ำปลาร้าพัชไรเคเองค่ะไปชมกันเลยนะคะ ก็มีนะคะปลาร้าค่ะ น้ำกระเทียมดองนะคะ น้ำเชื่อมค่ะใบเตยนะคะ กะปิค่ะ เกลือค่ะผงนัวหรือผงชูรสนะคะ ตั้งหม้อเลยนะคะปลาร้าค่ะ2 กิโล ปลาร้าทำเองค่ะ ต่อจากนั้น น้ำกระเทียมดองค่ะ2 แก้ว น้ำเชื่อมค่ะ2 แก้วแล้วก็ใบเตย5 ใบ เกลือค่ะ1ขีดผงนัวหรือผงชูรส5ช้อนแกง กะปิค่ะ1ขีดค่ะ น้ำเปล่าค่ะ ประมาณ3 ลิตรลงไปเลย แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วก็เอาลงไปต้มนะคะ ต้มประมาณสักแล้วก็ต้มไว้นะคะ ต้มไว้ประมาณ30 นาทีค่ะ เพื่อจะให้กระดูกปลาเขาร่อนแล้วก็ฆ่าเชื้อไปในตัวด้วย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ได้มาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ต้องเอามาตั้งไฟใหม่นะคะเพื่อฆ่าเชื้อค่ะ ค่ะสูตรต้มน้ำปลาร้าเก็บไว้ได้นานนะคะสูตรนี้ค่ะไม่ใส่ตะไคร้ค่ะ พวกใบหม่อนอะไรนี้นะไม่ใส่นะคะสับปะรดก็ไม่ใส่ค่ะเพราะว่าเก็บไว้นานไม่ได้จะทำให้เป็นแก๊สค่ะเคลียร์ลองแล้ว นี่ค่ะสูตรนี้ไม่เป็นแก๊สค่ะ เราเก็บไว้ได้นานด้วยค่ะ 2-3 เดือนได้เลย เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะนี่ค่ะ ไว้ตำส้มตำ ยำแกงอ่อมแกงซุปหน่อไม้อะไรได้หมดเลยค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย